วันนี้ถามว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนเขาตายคนเดียวอ่ะเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศเลย และประธานาธิบดีลุกขึ้นมาแถลงข่าว ปกป้อง แล้วก็ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าเขมรโดยที่ไม่สนใจเขมรเลย ไม่สนใจเสียงตำรวจเขมรไม่สนใจเสียงประธานา ใครที่แบบเป็นคนลุกขึ้นมาเขาไม่สนใจเขาเนี่ยนะคะยอมเสียเกียรติยศเขาไม่ได้ ลุกเข้าไปแล้วก็ประกาศเลยว่าเขากับเขมรถ้าเกิดเขมรไม่ส่งประชาชนของเขาเขาจะส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปเขมรแล้วเขาส่งแล้วด้วยคำถามก็คือว่าเกาหลีใต้เพิ่งจะเกิดขึ้น ตรงที่ว่าชีวิตประชาชนของเขาเนี่ยนะมาเสียชีวิตที่ประเทศกัมพูชาหนึ่งศพเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศประธานาธิบดีของเขาลุกขึ้นมา สมาชิกสภาเขาลุกขึ้นมากรรมาธิการของประเทศเขาเขาลุกขึ้นมาหมดเลย แต่ดูประเทศไทยเราสิ ผ่านไปกี่เดือนละ2 เดือน3 เดือน ผ่านไป2รัฐบาลละ ผ่านชีวิตประชาชนไปเท่าไหร่ละผ่านสถานการณ์เท่าไหร่ละ เรายังมานั่งแคร์เขมรอยู่เลยอ่ะเรายังไม่นึกถึงว่าเราเสียอะไรไปบ้างอยู่เลยอ่ะคำถามก็คือว่าถ้าเกิดเราจะทำแบบเดียวกันกับที่ประเทศเกาหลีทำอ่ะนั่นคือเกียรติยศและศักดิ์ศรีเขาเห็นชัดเลยนะว่าเขาประเทศใหญ่กว่าเขาปล่อยให้นักเลงกระจอกพวกนี้มันนั่งนะคะลุกลานแม้กระทั่งชีวิตประชาชนเขาไม่ได้เลยนะเห็นไหมล่ะแต่เราเนี่ยเสียแขนเสียขาเสียชีวิตประชาชนเสียชีวิตทหารเสียดินแดนด้วย ยังมานั่งลุกแคร์ประเทศเขมรอยู่เลยมานั่งแคร์นี่เรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมอยู่เลย